หลวงพี่จะจะให้ดูพัฒนาการของ ของกวักกวักมรกตดำ ตอนนี้น้องออกหน่อ สองหน่อ แล้วก็กำลังเริ่มโตแล้วนะ น้องน้องกำลัง กำลังแตก แตกยอดนะ แตกยอดหน่อ แตกยอดหน่อ ออกจากกาบนะ ตรงนี้ตรงนี้หลวงพี่เรียกเรียกเรียกว่ากาบนะ ถ้าเอาเข้าใกล้มันก็มัว นะ ต้องใช้วิธีววิธีซูมเอา นะ ซูมเอา เอาไว้ไกลๆเราค่อยซูมเอา น้อง น้องเขาก็ออกจากกาบ นะ กาบหน่อนะ กำลังแตกใบออกมานะ ช่วงแรกน้องก็จะใบสีเขียวเพราะว่าน้องยังอ่อนอยู่นะ น้องยังอ่อนอยู่ ใบก็เลยต้องเป็นสีเขียว พอแก่ตัวมานะ น้องก็จะ มีใบสีดำแบบนี้ อีกหน่อหนึ่ง ก็อยู่ ใต้โคน นะ ใต้โคนของ ของแม่เขานะ ก็อยู่ใต้โคนของแม่ กำลัง กำลังแตกออกจากจากหน่อกาบเหมือนกันนะ ปลายเขียวๆนะ ปลายเขียวๆ ได้สองหน่อแล้ว คือจริงๆแล้วเป็นหน่อที่ที่ที่มาจาก จากจากพี่แทนนะ จากพี่แทนคุณว่านไทย เป็นหน่อมาตั้งแต่แต่พี่แทนนะ หน่อเล็กๆเขียวๆ ตอนนี้น้องเขาก็โตแล้ว น้องเขาก็โตแล้ว หลวงพี่ก็จะทดสอบ ทดสอบโดยการ เดี๋ยวนะ เอาใบเอาใบแก่ของ ของต้นแม่ ต้นแม่ต้นพ่อ นะ ต้นแม่ต้นพ่อ ต้นแม่ต้นพ่อ นะ เหนียวมากเลยนะ ไม่หลุดง่ายๆนะนี่ เหนียวมาก เหนียวมากไม่หลุดง่ายๆ แล้วหลวงพี่ก็จะเอาปักลงไป พี่ก็จะเอาปักลงไป นะปักลงไปอย่างนี้ ปักลง เว้นระยะห่างด้วย นะปักลงไป ให้น้องเขา เกิดรากแล้วก็เกิดหน่อใหม่ขึ้นมานะ มรกต กวักมรกตดำนะ ตอนนี้น้องเขาก็ ออก ตอนนี้น้องเขาก็ แตกใบ แตกใบออกออกเยอะมากแล้วนะ แตกใบออกเยอะมากแล้ว
ไปงงกับเป็ดผู้เดียวยันก็เลยกินเขา
ดูน้อง นี่หน่อ หน่อของน้องอีกหน่อหนึ่ง น้องก็กำลังกำลังจะแตกแตกยอดแตกใบออก ปลายเขียวๆ
อ้าวรถไม่ที่บัตรคนตกเต็มก็ได้ที่บัตรขวดแล้วก็ได้แม่มัน ขวดได้
ปลาย ปลายใบของน้องนะยอดใบของน้องจะเป็นสีดำๆสีดำๆก็แสดงว่า เวลาโตขึ้นน้องก็จะสีดำแบบนี้นะ หลวงพี่ไม่ได้เอา เอาอะไรมาเช็ดให้น้อง ให้น้องใส กิ๊ก ใสกิ้งนะ หลวงพี่ก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลย
บ่ขวดมันตันรองน้ำเจ้าน้ำว่าไหล
หลวงพี่ก็ เอาใบของน้องมาปักปักชำ ปักชำให้น้องแตกหน่อใหม่นะ น้องกำลังโตโตมากเลย